Polyphos EX นะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ฮิตและฮอตมากๆในประเทศเกาหลีและก็ญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้เป็นสเปรย์ปลูกผมนะคะ มียอดขายมากกว่า 6 ล้านขวดเลยนะคะ จริงๆเราใช้ผลิตภัณฑ์มาแล้วค่อนข้างหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้ก็แบบมันไม่ค่อยเห็นผลชัดเจน แล้วคือพอมาใช้ตัวนี้ค่ะ ก็คือช่วยให้ผมหยุดร่วงค่ะสำหรับตัวอื่นนะคะที่ใช้คือมันช่วยทำให้ผมมาหยุดร่วงจริง แต่ว่าไม่ได้ช่วยทำให้แบบผมอะค่ะหนาขึ้น Polyphos X ตัวนี้ค่ะ คือเป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองมาจากสมาคมแพทย์ในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ เจนก็เลยมั่นใจแล้วก็ลองใช้ดูค่ะ ก็ในขวดนะคะ มีสารสกัดที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้รากผมของเราเนี่ยค่ะ คือมีอายุอยู่ได้นานขึ้น แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของการที่ผมหลุดร่วงค่ะ คือจากแต่ก่อนนะคะใช้แล้วคือผมมันก็ยังมีร่วงอยู่ แต่ตอนนี้คือผมร่วงแบบน้อยลงมากๆเลยค่ะ แล้วที่ดีไปกว่านั้นก็คือว่ามีผมอ่อนนะคะ ขึ้นแบบชี้แบบเยอะมากๆเลย แล้วก็มีคนมองเยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบเขินเนี่ยค่ะ ค่ะ ช่างทำผมก็ทักเลยค่ะว่าเนี่ยทำไมผมเราอ่ะคือดูดกแล้วหนาขึ้น ก็เจนก็เลยแนะนำไปว่าเนี่ยเจนใช้ตัว Polyphos EX ตัวนี้ค่ะ ฉีดที่ตรงโคนผมเนี่ยค่ะ ฉีดสเปรย์แค่ตอนเช้ากับตอนเย็น คือมันจะเป็นน้ำใสๆเหมือนน้ำเปล่าเลยค่ะ ก็จะทำให้ผมเราเนี่ยคือแบบไม่เป็นก้อน คือแห้งง่าย แล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้มาลองกันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Polyphos EX ค่ะ